ผมเชื่อได้ว่ายุคนี้เนี่ยใครที่จะประกอบคอมใหม่ทุกคนก็ใช้ SSD กันแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่า SSD เนี่ยราคาถูกลงเยอะมาก มีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันยันหลักหมื่นกันนะครับ แต่รู้หรือเปล่าครับว่า SSD เนี่ยเขาก็มีการแบ่งประเภทในการใช้งานกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกับ SSD รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง WD นะครับ เป็นตัว WD Blue SN580 NVMe SSD เหมาะสำหรับสายครีเอเตอร์และมืออาชีพโดยเฉพาะ แม้ไฟล์งานจะใหญ่หรือว่าจะทำงานหลากหลายอย่างพร้อมกันเนี่ยก็สามารถทำงานได้แบบเต็มที่เต็มประสิทธิภาพ มันจะดีขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องขอสวัสดีเพื่อนๆชาว Extreme IT กันก่อนเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ กับแบรนด์ WD นะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นเจ้าตลาดในการผลิตฮาร์ดดิสก์มานะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยทาง WD เขาก็มีในเรื่องของการผลิตตัว SSD เช่นเดียวกัน ซึ่ง SSD ของทาง WD เนี่ยก็จะมีแบ่งรุ่นย่อยเอาไว้นะไม่ว่าจะเป็น WD Green WD Blue แล้วก็ WD Black นะครับซึ่งเขาออกแบบมาเนี่ยแยกประเภทในการใช้งานอย่างชัดเจนนะครับ WD Green อาจจะไว้เก็บข้อมูลทั่วไป WD Blue เนี่ยเอาไว้สำหรับสาย Creator นะครับคนที่ต้องการออกแบบ Interior หรือว่าการทำงานอะไรต่างๆ ที่ต้องการ Workflow ในการโยนไฟล์ใหญ่ๆ ค่อนข้างเยอะอ่ะ WD Blue ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ แต่ถ้าสมมุติเป็นคนที่อยากจะเล่น Gaming นะครับใช้คอมมาไปเล่นเกมเนี้ยเขาจะมีแบ่งประเภทเป็นตัว WD Black นะครับซึ่งวันนี้ทาง WD เนี่ยเขาได้ออกตัวใหม่มาเป็น sn580 นะครับมีการอัปเกรดใหม่โดยเฉพาะในเรื่องของการเชื่อมต่อ interface นะครับเขาเป็นตัว PCIe 4.0 เรียบร้อยแล้ว SSD ก่อนหน้าที่วางขายเนี่ยอาจจะเป็นตัว PCIe 3.0 นะครับความเร็วสูงสุดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าเท่านั้น แต่พอเป็น 4.0 เนี่ยมันก็จะทลายขีดจำกัดในเรื่องของการส่งข้อมูล ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความเร็วในการอ่านนะครับสูงสุดอยู่ที่ 4,150 ด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นความเร็วที่ค่อนข้างสูงเหลือกินเหลือใช้นะครับ แล้วก็เจ้าตัว WD Blue ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อการโยนไฟล์ใหญ่ๆนะครับทำไมมันถึงโยนไฟล์ใหญ่แล้วดีนะครับ จริงๆตัว SSD พวกนี้เขาจะมีในส่วนของตัว DRAM นะครับที่เป็นตัว cache นะครับให้กับการอ่านเขียนข้อมูล เขาจะมีหลายประเภทมาก ไม่ว่าจะเป็น SLC MLC TLC ซึ่งตัวนี้เนี่ยครับเขาจะใช้เป็นแบบ SLC แบบ Hybrid นะครับทำให้การทำงานเนี่ยลื่นไหลไม่มีสะดุดมันก็จะมีความแตกต่างตรงนี้เนาะแล้วก็ในเรื่องของการรับประกันการอ่านเขียนนะครับตัวนี้เนี่ยรับประกัน 5 ปี แล้วก็รองรับในการเขียนทับลงไปซ้ำๆนะครับสูงสุดอยู่ที่ 900 TBW ด้วยกันนะครับก็เรียกได้ว่าใช้งานกันแบบลืมนะครับว่าซื้อมาวันไหนเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะพังพอผ่านไปถึงจุดนั้นนะครับ SSD รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ออกมาเยอะแล้วใช้งานกันแบบยันลูกบวชกันเลยทีเดียว ก็อย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่านะครับว่าตัวนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคำถามหนึ่งที่ผมเคยเจอมาค่อนข้างเยอะเลยก็คือ SSD เนี่ยมันเป็น PCIe 4 นะครับคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยมันเป็นเมนบอร์ดที่เป็น PCIe 3 เราสามารถซื้อรุ่นใหม่ๆ อย่างเงี้ยเอาไปใช้งานกับตัวคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าได้หรือเปล่าผมก็ต้องตอบเลยนะครับว่าถ้ามันเป็นช่อง M.2 ที่เป็น NVMe สามารถซื้อไปใช้งานได้ อย่างเช่น สมมุติคุณมีเมนบอร์ดที่เป็น 300 ซีรีส์ 400 ซีรีส์อยู่ เขารองรับ PCIe แค่ 3.0 ใช่ไหมครับ คุณสามารถซื้อรุ่นนี้ไปใส่ได้ แต่ว่าความเร็วในการอ่านของเขาเนี่ยมันจะไม่สูงถึง 1,150 นะครับเขาจะสูงสุดอยู่แค่ประมาณ 3,000 กลางๆ เท่านั้น เพราะว่ามันตันด้วยตัว interface เมนบอร์ดนะครับ ถ้าคุณอยากจะใช้งานให้เต็มประสิทธิภาพ ก็ต้องหาตัวเมนบอร์ดที่รองรับ PCIe Gen 4 ด้วยเนาะอ่ะแกะกล่องออกมาครับ คุณก็จะเจอกับในส่วนของตัวคู่มือนะครับที่มีอธิบายรายละเอียดต่างๆ เอาไว้ของทาง WD นะครับ แล้วก็ต่อมากล่องนะครับสำหรับบรรจุในส่วนของตัว SSD ไม่มีน็อตยึดแถมมาให้นะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องหาในส่วนของตัวกล่องเมนบอร์ดที่เราซื้อมานะครับ แล้วก็เราก็จะเจอกับในส่วนของตัว SSD SSD เดี๋ยวนี้เนี่ยพัฒนาไปไกลมาก เมื่อก่อนเนี่ยความจุ1เทราไบต์นะครับ อย่างวันนี้ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยก็เป็นความจุ1เทราไบต์เขาจะมีตัวชิป NAND ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างหลายชิป 1 2 3 4 เป็น NAND ละ 256 กิก แต่พอมายุคนี้ครับ1เทราไบต์มีชิป NAND เพียงแค่ 1 ชิปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับที่มันเป็นหัวใจสำคัญนะครับ ชิปตัวนี้ถ้าเราลองส่องเข้ามาดีๆเนี่ยมันจะเขียนคำว่า SanDisk นะครับ ถ้าใครที่ติดตามข่าววงการ IT เนี่ย WD กับ SanDisk เนี่ยควบรวมกิจการกันเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเราไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมเราเห็น SanDisk บนตัว SSD WD นะครับ ตัวชิปตัวนี้นะครับมันก็คือ cache ของตัว M.2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันใช้ในรูปแบบไฮบริดที่เป็น SLC นะครับทำให้ performance ในการใช้งานเนี่ยยาวนานแล้วก็แรงไม่มีความเร็ว drop นะครับ บางครั้งเนี่ยถ้าสมมติ cache มันค่อนข้างเล็กเนี่ยเราลากไฟล์ย้ายไฟล์อะไรไปไปมาๆแป๊บเดียวเนี่ยความเร็วก็จะ drop ความเร็วก็จะตก แต่ตัวนี้เนี่ยหมดปัญหาในเรื่องของตัวนั้นได้เลยนะครับซึ่งเขาจะมีผลิตออกมาทั้งหมด 4 ความจุด้วยกันนะครับจะมีตั้งแต่ 250 กิก 500 กิก1เทราไบต์2เทราไบต์นะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 1,490 บาท แล้วก็ตัวที่ผมรีวิวเนี่ย1เทราไบต์จะอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับส่วนใครที่แบบอยากจะได้2เทราไบต์เนี่ยราคาอาจจะสูงนิดนึงอยู่ที่ 8,990 บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับการใช้งาน ถ้าคุณเอาไปใช้งานกับโน้ตบุ๊กเนี่ยช่องเชื่อมต่อมันมีจำกัดก็อาจจะต้องซื้อ2เทราไบต์แต่ถ้าสมมุติคุณใช้กับ PC นะครับ คุณอาจจะซื้อ1เทราไบต์2ตัวเพื่อเป็นการ save งบก็ได้นะครับ ตัว M.2 ไม่มีอะไรเยอะแล้วนะครับ ก็มีเขียนไว้ความจุบอกชื่อรุ่นด้านหลังนะครับ ตัว PCB เขาเนี่ยก็มีเขียนคำว่า Western Digital เอาไว้นะครับ ก็เป็นชื่อแบรนด์ของทาง WD เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองเสียบคอมพิวเตอร์ติดตั้งและลอง test ใช้งานจริง ๆ กันดูดีกว่าว่าเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ก็เครื่องวันนี้ที่เราจะเอามาติดตั้งกันนะครับ จะเป็นตัว AMD ที่เป็น Socket AM5 นะครับ ซึ่งเขารองรับตัว PCIe 4.0 ได้เต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมลอง test มาเนี่ย ณ วันนี้นะครับ เครื่องตัวที่เป็น AMD เนี่ยจะดึง speed ความเร็วของ SSD เนี่ยได้สูงที่สุดนะครับ เราก็เลยเลือกตัวนี้มาใช้ทำการทดสอบกันนะครับอ่ะเมนบอร์ดเนี่ยไม่ใช่ชิป X นะครับ ยังคงเป็นชิป B อยู่นะ ก็เป็นเมนบอร์ดชิปกลางๆ จะลองดูว่ามันจะดึงประสิทธิภาพเจ้าตัว WD Blue รุ่นใหม่ล่าสุดได้เป็นยังไงนะครับ ก็แกะถอดกันเลยครับ ติดตั้งได้ง่ายๆนะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะซื้อ SSD มาอัปเกรดเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับ คุณแค่คุณหาตัวซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับ แล้วก็เอา SSD ที่คุณซื้อมานะครับ ใส่ลงไปเฉียงๆอย่างนี้ครับปุ๊บ แล้วก็ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ แล้วก็กดลงมาครับ ดูสลักแล้วก็ดันยึดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเมนบอร์ดคุณมีตัว heatsink ตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมลอกตัวแผ่นกันความร้อนนะครับ ตัวนี้ลอกออกปุ๊บ แล้วก็ติดตั้งกลับลงไป เพียงเท่านี้ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นในการติดตั้ง SSD แล้วครับ ง่ายมากอัปเกรดได้ง่าย ๆ ด้วยตัวคุณเองนะครับ อ่ะขันเข้าไป นะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่การ์ดจอกลับบางตัวก็อาจจะไม่ต้องมีการ์ดจอก็ได้ และเดี๋ยวเราไปเปิดเครื่อง test กันเลย หลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาสู่ขั้นตอนการทดสอบกันนะครับ อย่างตัวโปรแกรม Crystal Disk Mark นะครับ ตัวนี้เนี่ยผม test ที่ความจุตัว1เทราไบต์นะ Read เนี่ยได้ตามหน้ากล่องเลยก็คืออยู่ที่ 4,174 Write เนี่ยอยู่ที่ 4,138 ด้วยกันนะครับ แต่ค่าที่ผมสนใจจริงๆ ก็จะเป็นตัวค่า Random 4K นะครับ เพราะว่าค่าตัวนี้มันคือค่าที่เราได้ใช้งานจริงๆ ในชีวิตประจำวัน ซึ่งเจ้าตัว WD Blue ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแรงมากครับ อยู่ที่ 83.90 กันเลยทีเดียว ส่วนค่า Write นะครับจะอยู่ที่ 312.29 เรียกได้ว่าแรงมากนะครับสำหรับ SSD ตัวนี้นะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความ stable นะครับ ผมก็จะ test โดยโปรแกรม AIDA 64 นะครับ ซึ่งค่าต่ำสุดอยู่ที่ 2,864 แต่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนมันเป็นค่าตอนที่เขาเริ่มต้นนะครับ ก็คือเป็นกราฟตอนจุดพอตแต่ถ้าเราลองดูเนี่ยความเร็วแบบ average เฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ 5,491.9 เมกะไบต์ per sec นะครับ ก็ได้ความเร็วที่คงที่เป็นเส้นแทบจะเป็น linear กันเลยทีเดียวนะครับ คือไม่ใช่แบบ SSD บางตัวที่ราคาประหยัดเขาจะแบบ test แล้วก็จะจิบหยักขึ้นมาขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ อันนั้นคือเป็นพวก cache ที่มันคุณภาพค่อนข้างต่ำแต่ SSD ตัวนี้ถือว่าเป็น SSD ที่แรงแบบ stable ก็เรียกได้ว่าแรงทั้งต้นถึงปลายนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมาก เดี๋ยวต่อมานะครับผมก็จะมีการทดสอบอีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของการ copy ไฟล์นะครับ ซึ่งตัว Drive C ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นตัว M.2 เช่นเดียวกันนะครับ แต่ในส่วนของตัว Drive D นะครับผมก็คือจะเป็นตัว WD Blue เดี๋ยวเราจะมาลอง Copy ฟุตถ่ายงานของผมนะครับ มันจะมีฟุตตัดต่อของผมอยู่ 1 ตัวนะครับ ก็จะเป็นโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับที่มีไฟล์ยิบย่อยมากถึง 577 ไฟล์ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีความจุอยู่ที่ 31.6 กิกนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไฟล์ใหญ่ไฟล์เดียวแบบ WinRAR อันนี้มันเป็นฟุตสำหรับการตัดต่อคลิปนะครับ ผมจะลองลากจาก Drive C มา Drive D ตัวที่เป็นตัว WD Blue กันนะครับ เราเห็นว่า speed เนี่ยจะอยู่ที่โอ้โหวิละ2กิกวิละ3กิกมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไป อันนี้ขึ้นอยู่กับในส่วนของตัว SSD ที่อยู่ใน Drive C ผมด้วยอาจจะไม่ได้เป็นแบบตัวแรง top สุดเนาะแต่ก็จะได้เห็นภาพว่าเวลาเรา Copy โยนข้อมูลมันจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะในส่วนของตัวโฟลเดอร์นี้เป็นโฟลเดอร์เกม Garena นะครับก็ 20 กิกมีทั้งหมด 1,011 ไฟล์ ลอง Copy ดูครับ เดี๋ยวนี้ไฟล์ใหญ่แบบ 10-20 กิกเนี่ยเราใช้เวลาในการ Copy กันเต็มที่ก็แค่ 5-10 วิ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาลอง Copy ไฟล์เกมกันดูนะครับ ก็ในเกม Steam เนี่ยผมจะมีหลายเกมมากนะครับ ซึ่งเราจะลอง Copy Call of Duty กัน ก็มีทั้งหมด 20,000 ไฟล์นะครับ 93 กิกด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาลอง Copy ดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่กับไฟล์ประมาณเกือบ 100 กิกนะครับ ระยะเวลานะครับ โอ้โห จะ calculate ทันไหมเนี่ย 25 วิเท่านั้นนะครับที่ตัวโปรแกรมเนี่ย detect ว่าจะ copy ไฟล์ประมาณ 93 กิกเสร็จนะครับ อันนี้ถ้าเจอไฟล์ย่อยความเร็วก็จะ drop ลง แต่พอเจอไฟล์ใหญ่เนี่ยความเร็วก็จะพุ่งขึ้นสูง ถ้าสมมติเท่าที่ผมดูนะครับ Speed Average เนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ระดับ 2-3 กิกทั้งนั้นนะครับผม 2-3 กิก อันนี้ก็ถ้าเป็นไฟล์ย่อยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 กิกนะครับใช้เวลาในการ Copy อาจจะไม่ได้ขึ้นว่า 25 วิจริงๆ แต่ถ้าผมดูโดยเฉลี่ยเนี่ยน่าจะอยู่เพียงแค่ประมาณ 1 นาทีก็เสร็จแล้วครับ ปิ้งเสร็จแล้วอย่างไวนะครับเป็น SSD ที่ทำงานได้ตอบโจทย์ดีมากๆครับ ก็น่าจะเห็นไปแล้วนะครับกับประสิทธิภาพของเจ้าตัว WD Blue SN580 ตัวนี้นะครับถือว่าเป็น SSD ที่เหมาะสำหรับสายทำงานแท้ๆ ใครที่แบบว่ามีการโยนไฟล์บ่อยๆนะครับโยนไฟล์ใหญ่ๆ มีการโยนไฟล์แบบเป็นประจำนะครับผมมองว่า SSD ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ด้วยตัวชิปที่มันเป็นแบบ SLC ของตัว Cache ใน SSD ตัวนี้นะครับ มันเลยทำให้แบบความเร็วเนี่ยค่อนข้าง stable มากนะครับ อย่างเช่นตัวโปรแกรม AIDA 64 เราจะเห็นเลยว่าค่ามันเป็นแบบเส้นตรงมากๆ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ใครที่กำลังมองหา SSD อยากจะเอาไปอัปเกรดคอมของคุณนะครับ ก็ลองดูไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ถือว่าตอบโจทย์ในด้านการทำงาน Creator นะครับ สาย Content Creator ใครที่ออกแบบพวก Interior ออกแบบพวกไฟล์งานพวกนี้ที่มันมีข้อมูลเยอะๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์แล้วราคาไม่ได้สูงมากด้วยนะครับ1เทราไบต์ก็จับต้องกันได้แล้ว หรือว่าจะ 500 กิกแค่นี้ก็สามารถซื้อกันได้ก็ลองดูแล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ